คุณอย่ามาเชื่อใจชีสนะ
เขาบอกว่าเราอย่าไปเชื่อใจชีสนะ เราเชื่อใจชีสดีไหมพี่ แต่ไหนแล้วเราก็จะออกได้แล้วนะมิ้น พี่ว่า เราจะกลับบ้านได้แล้วแหละ แต่ทำไมทางมันดูน่ากลัวจัง แต่เราถึงในเมืองเราแล้วนะ
เฮ้ย นั่นหนูยักษ์นี่นา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผู้ช่องชมพู่
มิ้น Channel แล้วก็ชมพู่ไมมินนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น
วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเล่น Cheat Escape ภาค 2 กันค่ะ
จะออกได้ไหมแค่ตอนแรกจะออกมาได้เลย ภาคสองเราจะออกได้ไหมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย
ไป พี่หนูมันจับเรามาอีกแล้วเหรอ
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยเราจะออกได้เชียว
ฮะ safe zone พังอะพี่
สรุป เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะแสดงว่า หนูหลุดออกมาอีกแล้วเหรอ
ไม่จริง อันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้ อันนี้
แสง
ตรงที่เราออกมากันนี่นะ
ใช่ เฮ้ยสวยแล้วมิน
แล้วเราจะหลบได้ยังไงเนี่ย ไม่มี safe zone
ใช่เอ้ย
ขึ้นไงเนี่ย โอ้โหมันขอเพิ่ม
เพิ่มด้วยละกัน
โอ้เพิ่มแล้วตัวมันเหลืองมากอะ
ทุกคน สวยแล้ว ครั้งที่แล้วทุกคนเราออกมาได้แล้ว แต่เราก็ถูกจับมาใหม
มันคงไม่มีหนูหรอกพี่อันนี้น่าจะเป็นทางออกที่แท้จริง
่ งั้นเราลงไปกันเถอะไป เฮ้ย จะออกได้แล้วเชียว แล้วไหนทางออกแล้วเนี่ย แต่นี่มันเขาวงกตชีสไม่ใช่หรอ
ไม่มีหรอกพี่
ว้า ย เอือ
อะไรอะพี่วะ
หนูยังคงอยู่กับเรา
เธอคงไม่เข้าใจใช่ไหมหนู
ทุกคนหนูยังคงอยู่กับเราอะหนูไม่ยอมไปไหน
หวัดดี
เก็บชีส หนูคืออยากอยู่กับเราอะไรขนาดนั้นน่ะ
เก็บชีส ไม่หนูมาหาเราแล้วมัน ฉันจะแก้แค้นพวกแกที่ยิงฉันเมื่อคราวที่แล้ว
ขึ้นบันไดก่อนละกัน
ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมปล่อยพวกแกไปแน่ๆ
ไม่เนาะ
ไอ้หนู ดีนะที่วันนี้มินไม่เอาหนูมาล่อมันแล้วอะมินเอากระทิงมาแทนอะ
โอ้โห
ดูสิ
มิ้นขึ้นมาตรงบันไดเร็ว
ยังหาบันไดไม่เจอเลยอะ
มินวิ่งไปตรงไหนเนี่ย
มินวิ่งมั่วเมื่อกี้มินวิ่งจุกหนูมา นี่ไหม มินอยู่ที่ประตูสีน้ำเงินอะ
ฮะ อยู่คนละฝั่งเลยนะ
พี่ต้อง
ไหนอะ
พี่
ดูหน่อยนี่มันวิ่งทางไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะได้เดินไปได้ มันไม่ปล่อยพวกเราไว้จริงๆพี่
ใช่เก็บยังอะ เก็บแล้ว ว้ายไม่ต้องเก็บแล้ว โอ้ เปิดอะไรตอนนี้
ว้าวุ่นกันเลยทีนี้
เปิดดิเพื่อนเปิดเร็ว
เปิดไม่ได้พี่ระบบขัดข้อง
ทำไงอะ
พี่เชื่อใจมิน พี่ต้องเชื่อใจมิน
อันก็เราจะต้อง ไปไหนอะทุกคนเรามันไม่มีไม้อะ
ว้ายตก
อ้าวมินกระโดดลงไปด้วยละกัน
อุ้ยอุ้ย เอาสู้ไม่ได้เหรอ ไปเลย
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะทุกคน
เก็บของก่อน
ซ่ามาก
ตรงนี้มี กุญแจสีเหลืองด้วยทุกคน
เก็บก่อนเก็บก่อน
อาจจะมีผู้รอดชีวิตมาวางไว้ให้เราก็ได้
<laughs> ไปกัน
ไป ว้าย
เว้ย เกิดอะไรขึ้น
มินว่าหนูรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนอุ้ยสัน มินว่านะเจ้าหนูตัวนั้นคงรู้แหละว่าเราอยู่ที่ไหน
แล้วประตูสีเหลืองตรงไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย
ลงกันเลยไหม ลงกันเลยปะ
ลงเลย
หนึ่งสองสามลุ
เฮ้ยไปทางนั้นนี่ว่ะ
ย ตรงนี้ไหมอ่ะมันมีรู
โอเคโอเค เหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆกับ
มินตรงนี้มีชีพี่เก็บไปแล้ว
มันเก็บไปแล้วเหมือนกัน
อ้าว
นี่ไง
เฮ้ยเข้า มีไม้ทุกคนในนี้มีไม้
กลับไปทางเดิมเหรอ
กลับไปไหนอ่ะ ใช่กลับไปทางเดิมไป ฉันจำทางได้แล้ว
โอเค เราต้องพึ่งพี่ชมพู่นะคะ ตอนนี้เราจำไม่ได้เลย
นี่ทางนี้ ทุกคนปีน โห ปีนไม่ได้
ตกใจกระดาษกระโดด
ช่วยด้วย
นี่
วางไม้เลยทุกคนฮึบ
ทุกคน ต้องระวังตกให้ดีเลยนะพี่
ใช่
ไม่งั้นแล้วก็เราต้องเริ่มใหม่แน่ๆ มีกุญแจอะไรตรงนี้ไหม นี่ไง
เฮ้ย
กุญแจสีน้ำเงิน
เฮ้ย
มันอยู่อีกทางอะที่มันไปอะแต่มันจำทางไม่ได้แล้วอุ้ยพี่ไม่เห็นพี่เป็นแบบ สื่อสองอย่างอะ
เหมือนกันอุ้ยนี่ทุกคนฝั่งนี้ก็จะมีประตูสีเขียวอยู่นะคะทุกคน นี่ถ้าเราหาเจอเราจะมาเปิดกัน มาแล้วไงต่อ
safe zone อุ้ยพี่เหนียวหนู อยู่ปะ
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่วันนี้เขาปิด เราลงเลยไหม <laughs> กลัว
เปิดเลย
อุ้ยมินผู้กล้าลงมินผู้กล้ามินผู้กล้าลงไปเปิดแล้ว เฮ้ยมินกล้าหาญขนาดนั้นว้าย ไปทำไมอะเพื่อน เปิดสิเธอ
เปิดเลยพี่เปิดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ถึงแม้ว่ามันคายมันก็จะตายก็เถอะ
นี่
รีบเล่น
ประตูสีนี่อยู่นี่
ถ้ามันกลับมาคนใจสีเขียวอะ
เธอชี้ด้วย ประตูสีน้ำเงินอยู่ตรงไหนอะ
จำไม่ได้อะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ที่ไหนอะ
พี่มาอีกฝั่งหนึ่งอะ
ฟั
ที่ไม่ใช่ไปประตูสีแดงอะนะ
งที่มีหนูใช่ไหม ใช่ไหม
คิดว่านะ ไปจุดเกิดแล้วก็เลี้ยวไปทางเนี้ย ทางขวาปะ
ทางที่หนูอยู่นะ
น่าใช่นะ
มันเจอหนูมันต้องทำไงอะ
นี่ทุกคน เราต้องผ่านด่านตรงนี้ไปหรอ ดูดิแล้วเหวคือลึกไปมากตกลงไปนี่คือโอ้โหไม่น่ารอด
รอฉันด้ว้
โอ
ยเจอแล้ว
no อุ้ย
ตกใจ
ไปกันไปกันไปกัน ลุย
โอ้พี่มันจะรอดไหมเนี่ย
โอ้
3 2 1 ไปกัน
สู้ ว้าย
เติมใหม่ใช่ไหม
ใช่ มิ้นคือตกลงไปแล้วแล้วเราล่ะ
กระโดดเลยกระโดดเลย
ปึ๊บ
ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันและถึงคราว